ท้ายนะครับ
รางวัลที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นนี้รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ได้แก่ ได้แก่ เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเสด็จพี่กับน้องหญิงนะครับเด็กชายยศพัฒน์ปิ่นทองและเด็กหญิงโสภิดาเพชรยาครับ
อ่า
ขอเสียงปรบมือ
ครับ
พี่กับน้องหญิงมาครับ สู้กันแล้วไม่แพ้กันนะครับเสด็จพี่กับน้องหญิงพลังคลื่นของจริงครับ นี่ครับพลังคลื่น นี่ประสานมือกันแล้ว ที่หนึ่งจะไปไหนแล้วครับเพราะวันนี้เอาพลังคลื่นมาด้วย โอ้โห อลังการมาก ทั้งพี่กับน้องหญิง เสร็จแล้วท่านพี่นะครับกับน้องหญิงกับเพื่อนๆครับ ไปนู่นครับไปสหรัฐอเมริกานะครับไปเปิดตัวที่นั่นครับ โชว์หนึ่งรอบนะครับ ที่ที่เหลือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะลูกนะครับที่เหลือที่เหลือก็ทำหน้าที่สวยทุกชุดนะครับวันนี้นะครับ
ไม่ต้องครับ ที่เหลือ
อ่าขึ้นไปบนเวทีนะครับ
ตลอดครับ ห่างกันไม่ได้นะครับ แหมถ้าพายกันนี้ตีกันแต่นานเลยนะยศพัฒน์เนี่ยโอ้โห
ยศพัฒน์ปิ่นทองป ห้าทับหนึ่งนะครับโสภิดาเพชรยาป สาม ที่จริงโสภิดาก็บอกว่าชุด